เป็นพิธีที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีความสำคัญ และก็ถือเป็นหัวใจในการจัดงานวันครูในวันนี้เลยนะคะ พิธีบูชาครูบาอาจารย์เป็นพิธีที่จัดขึ้นเพื่อแสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตาและน้อมรำลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ ผู้ได้ทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจและสติปัญญาในการอบรมสั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนดีคนเก่งและเป็นกำลังสำคัญในการดูแลสังคมและประเทศชาติของเราต่อไปค่ะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนายกิติชัยบุษราคำผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบุรีอ่านสารวันครูกราบเรียนเชิญค่ะขอเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนค่ะ
สารวันครูจากท่านอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี เนื่องในงานวันครูครั้งที่ 70 พุทธศักราช 2569 วันที่ 16 มกราคม 2569 เนื่องในงานวันครูครั้งที่ 70 พุทธศักราช 2569 วันที่ 16 มกราคม 2569 ผมขอส่งความระลึกถึงและปรารถนาดีมายังคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านทั่วประเทศ ที่ได้อุทิศตนปฏิบัติหน้าที่ในการสร้างสรรค์และพัฒนาทรัพยากรบุคคลของชาติมาอย่างต่อเนื่อง คนไทยทุกคนเป็นศิษย์มีครู เป็นคำขวัญของผม ขอมอบไว้เนื่องในโอกาสวันครูในปีนี้ เพื่อให้ศิษย์ทุกคนได้ระลึกว่าเราล้วนมีรากมีที่มา ผู้มีพระคุณที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูก่อนจะเติบใหญ่ขึ้นมาได้ และเพื่อให้ครูทุกท่านได้ตระหนักถึงความสำคัญของวิชาชีพครูที่จะมีผลต่อชีวิตของศิษย์ยาวนานหลังจากพ้นมือของครูไป ในโลกแห่งข้อมูลข่าวสารที่คนจำนวนมากสามารถหาความรู้ได้ด้วยตนเอง อีกทั้งยังมีเทคโนโลยีรวมถึงปัญญาประดิษฐ์ที่ช่วยประมวลผลอย่างรวดเร็ว ครูยังคงมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ในการเป็นผู้ชี้แนะแนวทาง วางหลักคิด หลักการในการต่อยอดเพื่อสร้างองค์ความรู้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วางรากฐานแห่งคุณธรรมประจำใจ เพื่อเป็นเข็มทิศให้ชีวิตในโลกที่หมุนเร็ว และมีความซับซ้อนเช่นทุกวันนี้ ดังนั้นครูจึงต้องเป็นผู้ใฝ่เรียนรู้ตลอดชีวิต มีการพัฒนาองค์ความรู้และทักษะของตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้สามารถชี้แนะแนวทางให้ศิษย์เป็นผู้มีทั้งภูมิปัญญา และภูมิคุ้มกัน เติบโตเป็นทรัพยากรบุคคลที่จะสร้างสรรค์และนำพาประเทศชาติสู่ความเจริญก้าวหน้าต่อไป โอกาสนี้ ผมขอแสดงมุทิตาจิตและความกตัญญูแด่พระคุณครูและขอขอบคุณบุคลากรทางการศึกษาที่อุทิศทุ่มเทกำลังกายกำลังใจและกำลังสติปัญญาในการอบรมสั่งสอนศิษย์ทุกคนให้เป็นคนมีคุณภาพและเป็นคนดีของสังคม พร้อมกันนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก โปรดดลบันดาลประทานพรให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ปราศจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง มีความเจริญก้าวหน้า และสมปรารถนาในสิ่งที่มุ่งหวังไว้ทุกประการ นายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรี
ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญนายเทิดศักดิ์แสงสีจันทร์ ผู้แทนครูอาวุโสนอกประจำการ กล่าวคำฉันระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ค่ะ
อาเจ ราจาติยาโหนติ อุนุ ตรานุสาสกา
ข้าขอประนม การกระผม อภิวาทนาการ กราบคุณ อดุล คุรุประธาน ทิตาเธอทวีสัน สิงสม อุดม คต ประพฤติ นารยึก ประคองพัน ครูชี วิธี ทุสานัน อนุสาสพระพาสอน ให้ เรื่องและเรื่องปริวิชาน นาตรการสถาพร ท่านแจ้งแสดงนิติบวร ดานุยน อยู่บนศาล โอบเอื้อและเจือคุณวิจิตร พาดุสิต นิรันดร์กาล ไป เพื่อก่อเพื่อ กรุณาชาน ลุชลาดประสานสรร บาปบุญ ก่อสุนทราทะแลง ธุระแจงประจักษ์ครัน เพื่อสิทธิสริต คติจารัน มานาเถิดพาดุงธรรม ปวงข้า ประดา บิการสิทธิสยันคิด ระลึกคำ ด้วยสันสะพัด กามารนำ อนุสรณ์พระเดียนคุณ โปรดอวยสุขิต ภาราเน อาดิเรกเพราะแรงบุญ ส่งเสริมเฉลิมพาหุรสุนทารสิทธิ์เสมอเถิด
อัญญาอุทิน ทะเลเทเล ทิ โน
โน
วาเทนะมามิ
วาเท นะ มิหัง
เชิญทุกท่านนะคะยืนสงบนิ่ง1 นาทีเพื่อระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติค่ะ ลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญนายอภิชาติใจกล้าผู้แทนครูอาวุโสประจำการนำผู้ร่วมชุมนุมกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณเรียนเชิญค่ะ เชิญทุกท่านยืนขึ้นค่ะ
ข้าพเจ้า นายอภิชาติ ใจกล้า ผู้แทนครูและผู้ร่วมชุมนุมณที่แห่งนี้ ขอปฏิญาณตนว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะบำเพ็ญตน ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมความดี ให้สมกับได้ชื่อว่าครู ข้อสอง ข้าจะอุทิศตน ตั้งใจสั่งสอน และอบรมศิษย์ ให้เป็นพลเมืองดี เพื่อเป็นพลังพัฒนาประเทศชาติ ข้อสาม ข้าจะรักษาเกียรติยศชื่อเสียง ของคณะครู บำเพ็ญตนเป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นประโยชน์แก่สังคม
ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีขึ้นบนเวทีเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานค่ะและขอเรียนเชิญนายอดิศรแก้วเส้งศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรีกล่าวรายงานการจัดงานวันครูครั้งที่ 70 พุทธศักราช 2569 จังหวัดเพชรบุรีต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
กับเรียนท่านร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีกับผม นายอดิศรแก้วเซ็งศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรี ในนามคณะผู้จัดงานวันครูครั้งที่ 70 พ.ศ. 2569 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี สมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดเพชรบุรี สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบุรีและศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรี ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในงานวันครูครั้งที่ 70 พ.ศ. 2569 ของจังหวัดเพชรบุรีในวันนี้ การจัดงานวันครูครั้งที่ 70 พ.ศ. 2569 ของจังหวัดเพชรบุรี ภายใต้หัวข้อ พระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดิน มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 2. เพื่อระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ 3. เพื่อส่งเสริมสามัคคีธรรมระหว่างครูและเข้าใจอันดีระหว่างครูกับประชาชน และ 4. เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ผู้ร่วมงานประกอบด้วยคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรี กรรมการและผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษาผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี สถานศึกษาเอกชนในจังหวัดเพชรบุรี สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบุรีและศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีประมาณ 1,700 คน กิจกรรมที่สำคัญในวันนี้ได้แก่ พิธีน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ พิธีระลึกถึงพระคุณบุรพาจารย์ และพิธีมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติแก่ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา การจัดงานวันครูครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี สมาคมการศึกษาจังหวัดเพชรบุรี สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบุรีและศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรี และได้รับการสนับสนุนงบประมาณการจัดงานวันครูครั้งนี้จากสำนักงานเลขาธิการครุสภา สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเพชรบุรีจำกัด บริษัทพรนุภาพจังหวัดเพชรบุรีและสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดเพชรบุรี บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้กรุณามอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติและกล่าวคำปราศรัยเนื่องในงานวันครูของจังหวัดเพชรบุรีตามลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
ท่านศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรี ท่านผู้มีเกียรติ คณะคุณครูและบุคลากรทางการศึกษา แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการที่เคารพทุกท่านนะครับ ในนามของจังหวัดเพชรบุรี ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ และมอบรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ 70 พุทธศักราช 2519 ในวันนี้ วันครูในปีนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะร่วมกันเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง แม้พระองค์จะเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว แต่พระเมตตาและพระอัจฉริยภาพในฐานะแม่และครูของแผ่นดิน ยังคงเป็นประทีปส่องสว่างให้แก่พวกเราเสมอมา ในสังคมโลกปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ครูเมืองเพชรของเราต้องตระหนักถึงบทบาทที่มากกว่าการเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาในตำรา เรากำลังจะอยู่ในยุคที่ความรู้เข้าถึงได้เพียงปลายนิ้ว แต่สิ่งที่เทคโนโลยีทดแทนไม่ได้คือจิตวิญญาณความเป็นครู ผมขอฝากให้ครูเมืองเพชรทุกท่านตระหนักในหน้าที่สำคัญ 3 ประการในสังคมปัจจุบัน 1 คือการเป็นผู้บ่มเพาะพลเมืองโลก สร้างเด็กไทยให้เก่งวิชาการ ควบคู่ไปกับความเข้าใจความหลากหลายทางวัฒนธรรม และมีทักษะในการปรับตัว ในโลกที่มีความซับซ้อนและพลวัตของข้อมูลข่าวสารในยุคดิจิทัล ครูต้องเป็นแบบอย่างในการคัดกรองความจริงและความดี 2. การเป็นผู้สร้างโอกาส นำรูปแบบการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นมาใช้ เพื่อให้เด็กที่มีความถนัดต่างกัน หรือมีความจำเป็นพิเศษ สามารถพัฒนาตนเองได้ตามเส้นทางของตัวเด็กเอง การรักษา 3. การรักษาอัตลักษณ์เมืองปราชญ์แม้โลกจะหมุนไปข้างหน้า แต่ขอให้คงไว้ซึ่งคุณธรรม จริยธรรม อันเป็นรากฐานของชาวเพชรบุรี นำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาประยุกต์ให้เป็นสากล ท้ายที่สุดนี้ผมขอขอบคุณและขอเป็นกำลังใจให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ทั้งที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ และที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว ให้มุ่งมั่นทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำหน้าที่ ให้ความรู้แก่ศิษย์ เพื่อให้ศิษย์เติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพ และเป็นพลเมืองดีของสังคมและประเทศชาติต่อไป ผมขอเป็นกำลังใจให้คุณครูทุกท่าน ให้ อยู่ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงของระบบเทคโนโลยีข่าวสารนะครับ สมัย ก่อนสมัยโบราณ พวกเราคิดว่า หินแข็งแกร่งไม่สามารถทำลายได้ พอผ่านมายุคหนึ่งหินกลายเป็น สิ่งที่ ทำลายได้โดยง่าย พอผ่านยุคนั้นมาเราคิดว่าเหล็กกล้า ไม่สามารถทำลายได้ พอมาถึงยุคหนึ่งเหล็กกล้าก็เป็นสิ่งที่ทำลายได้ง่ายได้ อย่างที่ท่านเห็นอยู่ในสังคมปัจจุบันกดปุ่มเดียวนะเหล็กกล้าไปแล้ว นะครับพอผ่านยุคนี้มานะครับ ขอให้คุณครูทุกท่าน มีความแข็งแกร่ง นะครับแล้วก็อดทนแล้วก็มีการพัฒนาประสิทธิภาพ ในความเป็นครู ให้แข็งแกร่ง ยั่งยืนควบคู่สังคม ไปตลอดไปนะครับเหมือนคำสารของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ ผมขอ อำนวยอวยพรทุกท่านขอให้ครูทุกท่านมีความสุข นะครับคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลเด็ก ของประเทศเพชรบุรีและประเทศชาติประเทศไทยต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ